คน
ตัวนี้ก็เป็นตัวเล็กนะครับ
มันมีตัวรถเข็ม
ครับ ตัวไหนครับ
มันจะมีตัวรถเข็มอะ
อ่าตัวเข็มเข็มถ้าถ้าคุณถ้าคุณขึ้นสไลด์มันจะโผล่นี่คุณลองดึงสไลด์ดิ
อยู่ตรงไหน
หนักไม่หนัก ตบตบนี่ก็ได้ตบตบตรงนี้ไป อ๋อขึ้นแล้วเหรอ
ขึ้นหรอ
นิดเดียวเองเหรอระยะมันสั้นขนาดนั้นเชียวเหรอ
แต่กระสุนมันจะไม่เข้าลำเพลิงกัน
คุณไม่เข้าก็ไม่มีถ้าแต่ผมดึงแล้วผมเจอผมเจอตัวตัวด้านหลังนี่ผมก็เกิดอาการงงลืมกันลืมสมองเออ
ว่ามันจะมีตัวหนึ่ง
ใช่ครับมันต้องมีปลอก
ไม่ไม่มันจะมีรุ่นหนึ่งที่รถรถเข็ม
อ๋อ
ถ้าเราขึ้นลำแล้วกดปุ๊บรถเข็ม
น่าน่าจะเป็นยี่ห้ออื่นหรือเปล่าเพราะว่าเพราะว่าของของคานิกไม่น่ามีนะคานิกจะเป็นกลไกเดียวกันหมดเลยนะ
น่าจะคานิคานิเออไม่ไม่ใช่ละคานิพอดีผมจะ
ถ้ารถเข็มน่าจะเป็นเดเดย่าแล้วก็เป็นเบรต้าเป็นเทารัส อะไรพวกนี้แต่แต่นี่มันเป็นกลไกเดียวกันหมดเลยนะตั้งตั้งแต่รุ่นใหญ่รุ่นเล็ก
มันไม่มีครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามเขา
อ๋อครับผมครับผม
พอดีผม ใช่ขึ้นลำแล้วก็รถเข็มลง
ตอนนี้ผมจะทดลองไกนะครับมีตีตัวสี่นิ้วนะครับ ก็นุ่มๆนุ่มๆใช้ได้ครับไก่นุ่มๆแฟนแฟนสนใจเยอะครับเพราะว่าเขาเป็นปืนแข่ง นะครับ
เขียนไม่ได้นะ
กลับมาที่คานิกครับยังยังไม่ไปไหนครับผม
หน่วยมัน หน่วยมันรุ่นสิบเก้านะ
ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็น
ผมมาผมมา
สี่ เอฟเอสเอ็กซ์ นะครับ
รุ่นหลังผมเจ็ดนั่นแหละเจ็ดสี่หกนะฮะแต่ว่าเพียงว่าคือแต่ว่าตอนแกเข้าไปอ่ะก็ในสุดมีน้อง
เอฟ เอส เอ็กซ์ นะครับตกแต่งเรียบร้อยแล้ว ครับ
คุณพ่อเขา
อ่า
ตอนสปสเลย
ก็จะเป็น คุณจะใช้ ตัวนี้ก็ได้ครับต้องจุดแดงนะครับ
กองสำคัญเลยแบบ
เห็นจุดนะครับพยายามจะให้เห็น
อันนี้อีกคนอยู่สามวุฒิชื่ออะไรนะคุณอยู่คุณอยู่อ่าคุณอยู่คุณอยู่ร้อย
แล้วก็
มันอยู่สยามรัฐร้อยตีละร้อยตีละ
ตีแล้วยัง
แล้วก็จะม
ก็สยามรัฐข้าม
ีท่อเก็บเสียงนะครับ
สยามรัฐ
ครับก็มาดู ตัวนี้ครับ
ไปแล้ว โทรมาก
เวลาเวลาคุณ
เจอในโทรหาหน่อยบอกว่าน้องต้อมทมก็แวะมาเยี่ยม
น้องต้อมนะ
ต้อมครับต้อมบอกต้อมน้องต้อมทมนะแกรู้แหละ
ศูนย์เขาศูนย์เขาใช้ได้ครับ
ว่า
ศูนย์เขา
น้องๆในนั้นน่ะไม่มีไม่ไม่ค่อยมีใครรู้จักแกหรอก
คือถ้าเราถ้าเราติดติด
พี่สุชาติตีลังการนะ
รู้จักครับ
นำกุลตีลังการพวกเขาเรียกตีลังการ
ติด อุปกรณ์เสริมแล้วเนี่ยก็ยังใช้ศูนย์เดิมได้นะครับ
จำง่าย
ตอนนี้นี้เป็นเขาเรียกว่าความหล่อในการ เก็บเก็บเสียง เก็บเสียงแล้วก็มันก็จะหล่อเงี้ย มันจะลดได้จริงๆมันลดได้ไม่เยอะหรอกครับท่อเก็บเสียงมันก็เป็นจินตนาการนะครับเพราะจริงๆมันก็ดังนะครับจริงๆยังไงก็ดังครับ นะครับ
เป็น ได้เป็นการปกครองกับ ปืนสวัสดิการ
ก็เดี๋ยวก็จะมีตัวนี้ครับตอนนี้ตอนที่ไม่แต่งแต่จริงๆถ้าถามผมผมก็ ก็ไม่ค่อยชอบครับเกะกะ นะครับ เจ้าหน้าที่เอง
ผมไปที่เป็นที่ปรึกษาบริษัท
ศึกษาเนาะ เจอเพื่อนอะไรพี่เนี่ยนะพี่เนี่ย ครับผม แต่แฟนแฟนให้ความสนใจเยอะเพราะปืนแข่งอะพอแข่งพอแข่งในสนามของไทยหลายสนามนี่มันก็ดังขึ้นมาเองเลยคนดูกันใหญ่เลยส่วนใหญ่เป็นนักแข่งทั้งนั้น นะครับ
นี่เป็นยูทูบเบอร์เหรอ
ใช่ครับครับ
เหรอ
ครับแต่ผมมาสองสามวันแล้วพี่จำได้ใช่ไหม ผมมามาจนแบตจะหมดแล้วพี่
เหรอ
จำได้ละมันจะมีรุ่นหนึ่งที่รถรถเข็มลงอ่ะ
อ๋อไอ้ปุ่มกด ตอนนี้เขาไม่ได้นำเข้าแล้ว
อ๋อแสดงว่าคุณไปดูจากของนอกมาใช่ไหม
ไอ้ตัว
มาสักพักอ่ะ
ตัวปุ่มรถนกก็ดีมากเลยคือ เราสามารถบรรจุกระสุนเข้ารังเพลิงได้
โดยโดยที่นกไม่ขึ้น
อ่าแล้วเราก็กดปุ่มรถนกเนาะ
ครับ
พอเราพอจะยิงขึ้นมาเราดึงถอยหลังแค่แปดมิลนะพลิกแค่นี้ขึ้นละ
อ๋อ
โดยที่กระสุนก็ยังไม่หลุดออกจากรังเพลิงด้วย
ครับ
อ่า
เออ
แต่ไม่มีแล้ว
ครับ
ยังยังไม่เข้า หรือว่าติดข้อกฎหมาย
มันมัน คือคือมันทำแล้วมันติดเรื่องศูนย์
อ๋อครับ
เอาศูนย์กล้องเล็งอะไรมาใส่ไม่ได้
เพราะว่าคนคนคนไทยตอนนี้ยุคหลังก็มานิยมแบบนี้ซะละ
เออเขาให้ความสำคัญกับตัวนี้มากกว่า
แต่อาจารย์ต้องมีอะไรเลยนะ ปืนเนี่ยไม่ต้องมีอะไรเลย
อ่า
ล้วนล้นเหมือนได้ตัวนู้นตัวไหน สามตัวนู่น
อ่า
ล้นล้นชักมาแล้วก็ใส่กัน เสียบเขาเรียกเสียบเสียบปืนนะเสียบขออนุญาตนะคือชักมาแล้วเสียบ เสียบไปแล้วใช้ธรรมชาติของการเสียบแต่ก่อนที่จะเสียบได้แม่นขนาดนี้ก็หลายหมื่นนัด
ครับ
หลายหมื่นนัด
ต้องฝึกให้คุ้นเคยนะ
ฝึกหลายหมื่นนัด ผมฝึกเป็นแสนเลยครับแต่ยิงแห้งด้วยยิงจริงด้วยก็เป็นแสนนะครับเป็นแสนแสนครั้งนะครับฝ่าฝ่ากล้ามเนื้อมันจะจำกล้ามเนื้อมันจะจำเองอัตโนมัติ
อ๋อ ครับ อืม
แต่ว่าสมัยนิยมเนี่ยเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าแฟนๆเขา
ครับ
เขาชอบเอาจริงเนี่ยปืนเนี่ยฟักมาเนี่ย ฟักมาล้นๆแล้วก็ใส่กันเลย
ใช่
ครับผมประมาณนั้น
เมื่อก่อนอาจารย์วิทยาก็มานะ
อ๋อครับผม
อาจารย์วิทยาของหนังสือปืนนะนะ
อ๋ออ่าอวป
อ่า
ผม
ลูกน้องคุณคุณพนมเทียนผมก็ลูกศิษย์อาจารย์อาจารย์พนมเทียน
ผม อ๋อคุณเทียน
แกเคยเซ็นหนังสือปืนให้ผมมาเลย
เพิ่งเพิ่งเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อไม่นานนี้ครับผม
อ่าเสียดายไม่ได้ไปงานท่าน
ครับผม
อ่ะครับอย่างนี้มันเป็น มันเป็นครึ่งทางหรือง้าง กึ่งง้างครึ่งหรือง้างสุด
ตัวนี้ก็จะสวยหน่อยนะครับเป็น พี พี เก้า
เข็มอะมันง้างสุดหรือง้างสุด
สุดเลยเข็มนี่งั้น
ง้างสุดเลย
เข็มนี่ไม่มี half cock ไม่มีง้างครึ่งครับ
เป็นเป็นเหมือนซิงเกิลเลย
ครับ ง้างก็ง้างสุดได้อย่างเดียว
นะครับตอนนี้ก็ค่อนข้างสวยต่อต่อ
แต่ถ้าเป็นแบบนกปืนมา
แต่ผมว่าตรงนี้มันมันหนา จับแล้วมัน
อันนี้สามารถยังใช้ศูนย์เดิมอยู่ได้นะครับ
ไอ้ด้ามปืนแผ่น
อันนี้มันบาง
แผ่นปิดท้ายด้ามปืนเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้
อ๋อมันเปลี่ยนได้
มันมีอะไรให้สามไซส์ไซส์
นะครับ
S ไซส์ M ไซส์ L
อืม
แล้วแต่
ครับผมแล้วก็จะมาดูดูด้านนี้นะครับ
อุ้งมือเรา ใหญ่เล็กนะ ถ้าเปลี่ยนให้เล็กลงอาจจะจับกระชับขึ้น
อืม นะครับก็ค่อนข้างจะสวยงาม
แถมมาให้ในกล่องปืนเลยนะครับแล้วก็ตัวช่วยกด ปากซองแม็กเพื่อช่วยบรรจุกระสุนได้ง่าย แล้วก็แม็กให้สอง แม็กให้สองชุด
เดี๋ยวผมจะเอาไปด้านนู้นนะครับเพราะว่าเขากำลังดูกันอยู่ ตัวหนึ่งที่ผม ติดใจมากเลยครับ
เป็นเล็กสุด
ไม่ใช่ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เป็น พี ทีเก้าส่วนใหญ่จะเป็นพี
ถ้าเป็นผู้ชายใช้เป็นปืนพกครับ
ที เก้า กับเต็มนะครับ full size พี ที เก้า ก็จะเป็นสี่นิ้วนะครับ
ไกลนิ่มทุกตัว
สี่นิ้วแล้วก็
จะให้ไก่เรียบๆถ้าถ้าตัวเล็กแบบนี้แล้วเป็นไก่เรียบ
ตัวนี้พี ทีเก้า ครับทีนี้ตัวนี้แหละครับที่ที่ที่เป็นไฮไลท์สำหรับ
ๆอันนั้นไก่มันดีมากเลยอ่ะ
อ่า
ครับครับ
อ่าสำหรับ Canik
แต่แต่ไกลก็นิ่มทุกบอกนะลองลองดูนะ
พี ทีเก้า Sub นะครับ เอ่อ
ชอบอันนั้นมากเลย
Elite Elite ครับอืม
Elite เหรอ
ที พีเก้า
Elite
Sub Elite
ใช่ พี ที เก้า Sub Elite ทีนี้มันมันไฮไลท์เพราะอะไรรู้ไหม
เป็นตัวเล็ก
เพราะว่า
ครับ
วันนั้นที่บอกว่าเล็งจากจุดนี้ใช่ไหม
แล้วมี option manual safety
พอเล็งจากจุดนี้จริงอ่ะจริงๆแล้วอ่ะ
คือมัน safe
ปืน
ศูนย์หน้ามันไม่มีนะแล้วมันไม่ได้เห็นอะไรนะครับ
ไกลอยู่
ครับครับ มีตัวระบบเพื่อความปลอดภัยสามตัวคือหนึ่งหนึ่งกระเดื่องนิรภัยสองเข็มชี้ว่ามีกระสุนบรรจุในรังเพลิง
แต่จริงๆอ่ะถ้าคุณถ้าคุณดูจริงๆภายนอกเนี่ยคือศูนย์มันเนี่ย
เวลาขึ้นลำแล้ว
ศูนย์เนี่ยมันมาติดผนังตรงนี้นะครับ มันไม่ได้มองทะลุออกมาที่นี่นะครับที่ลำกล้อง
การขึ้นลำเป็นแค่แปดมิล
นิดเดียว
คือหมายความว่ามันมันหลอกสมองเรา
ผมวัดดูแล้วแปดมิล
คือหลอกสมองเราหมายความว่าผมใช้ปากกาดีกว่า
ไม่ถึงเซน ครับปืน
คือมันหลอกสมองเราหมายความว่า
ปืนระบบเข็มพุ่งเนี่ยแทบจะไม่มีเลยก๊อกก็ไม่มีนะ
เวลาเรามองเรามองเข้าไปจุดเนี้ย มอง
ใช่
มองไปที่จุดนี้ใช่ไหม
อันนี้ของตุรกีครับของตุรกี
พอเรามองไปที่จุดนี้ปั๊บเนี่ยเราจะเห็นเหมือนเหมือนมันทะลุไปแต่จริงๆมันไม่ทะลุนะครับเพราะว่า
เมเต้
มันมันไปตามแนวนี้เฉยๆ ไปตามแนวเนี้ยแล้วมันก็เรียบไปแล้วมันมาสุดแค่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไม่มีเนื้อมันบังนะครับเนื้อบังแต่เวลาเรายิงเนี่ยเราเล็งเนี่ย มันให้ความรู้สึกเหมือนเราเหมือนเรามองแล้วทะลุไปนะครับผมจะลองเล็ง
แต่ว่าอันนี้
ครับ
เต้กับซีซั่น
เล็ง ก็ก็ค่อนข้างจะแปลกๆหน่อยแต่ว่า แต่ว่ามันมันมันได้เลย คือถ้าเราถ้าเราหันหันปืนไปที่ ที่วัตถุอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
ว่าไม่ใช่
แล้วเราเห็นเนี่ย มันเหมือนมันมองทะลุไปแต่จริงๆมันไม่ทะลุครับ
เป็นเป็นปืนส่วนตัวเหล็กม้วน
นะครับมันมันไม่ทะลุนะครับสังเกตดีๆนะครับว่าเนี่ยจะจะพยายามให้ดูพยายามพยายามจะสื่อสารให้ดูให้เห็นว่า เนื้อมันเนี่ยเวลาเรามองเนี่ยเรามองเข้าไปที่ร่องนี้นะครับมองมองไปที่ร่องนี้นะครับ เรามองไปที่ร่องนี้แต่พอร่องนี้ปั๊บเนี่ย
เนี่ยมีหนึ่งศูนย์เนี่ยที่
มันเต็มอยู่แค่บริเวณเนี้ย
ทำ
พอเต็มบริเวณเนี้ยมันไม่ได้มองเห็นแต่เวลาเราเล็งเนี่ยมันเหมือนเรามองทะลุ
ใกล้เคียงกับ พี แซด พี แซด หกห้า
ไปได้แล้วก็ไปแตะอยู่ที่เป้าข้างหน้า
บี เนี่ยเหล็กทั้งกระบอก
นะครับมันมัน
ไกก็นิ่มมาก
มันมันมัน perfect มากเลยครับผมผมผมรู้สึกว่ามัน มัน perfect ตัวนี้ก็สามารถอ่าเป็นตัวที่มีการต่อต่อท่อเก็บเสียงได้นะครับเป็น Canik พี ที เก้า Sub นะครับเขาเขียนอยู่ที่ตัวปืนนะครับ พี ที เก้า Sub นะครับ ประมาณนี้ครับ ผมจะให้ดูนะครับขออนุญาตวางนะครับ
อันนี้สามนิ้วใช่ไหมครับ
ก็ ส่วนด้ามส่วนอะไรอ่าด้ามตัวนี้เหมือนเหมือนพอดีมือเป๊ะเลยถ้าไม่มี magazine เนี่ยก็คงจะหลุดนะครับ
อันที่เป็นไกหน้าเรียบ
ประมาณนี้ นะครับ
อ๋อเนี่ยนะ
ใช่
น่าจะน่าจะสี่อัพนะคนนี้ อันนี้อันนี้
ตัวนี้ตัวนี้ perfect นะครับตัวเป็น
อันนี้นะ
ผมชอบมันมากเลยผมมาดูทุกวันเลยตัวนี้มัน มันให้ความรู้สึกเหมือนเรามองทะลุออกไปได้แต่มันไม่ได้ทะลุ
ไม่แน่ใจอ่ะ
ประมาณนี้ครับประมาณนี้จะให้ดู
บางทีมัน ผิดนิดเดียวสี่
นะครับ